สวัสดีฮะกำลังจะรื้อของอยู่ฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูนะว่าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้จริงๆก็จะนำไปบริจาค เคสนี้เดี๋ยวเราก็จะรื้อสิ่งที่ตัวไหนที่คิดว่าใส่ไม่ได้แต่คุณภาพยังดีอยู่เช่นอาจจะเล็กไป ใหญ่ไปก็จะนำไป reuse refashion ใหม่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างตัวนี้เราซื้อมาใช้งานแค่ครั้งเดียวไซส์ใหญ่มากเอวนี้อยู่ประมาณเอว34ก็ ตัวนี้มีประวัติใครเป็นรุ่นเดียวเพื่อนๆรุ่นเดียวกับนิวนะน่าจะเคยได้ยินร้าน Axil โอ้โหตอนนั้นอายุ ถ้านับจากวันนี้ไปถึงย้อนกลับไปวันนั้นคือตัวนี้มีอายุคือประมาณ25 ปีตอนนี้ไม่น่าจะใส่ได้แล้วนะนี่ไง ใส่ไม่ได้แล้วมันเล็กแล้ว นิวก็จะนำกางเกง2ตัวนี้นะฮะไป reuse หรือไป refashion ก็รวมถึงนิวก็จะพาทุกคนนะฮะไปแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะ ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะฮะเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะฮะที่ดูคลิปของนิวอยู่มานำไอเดียเนี้ยไปปรับใช้ตามนิวไปกันเลย ตอนนี้นะฮะก็มาถึงตรงหน้าปากซอยบ้านแล้วนะฮะจะมาซ่อมกางเกงขยายทรงกับเก็บทรงเดี๋ยวเรามาถามพี่เขาเลยนะฮะว่าต้องทำยังไงบ้าง มี2ตัวฮะพี่
ให้ทำอะไรเอ่ย
อันนี้คือตัวนี้นะฮะก็เป็น ใหญ่อะ จะให้เก็บ
แต่ให้เอาเข้าใช่ไหม
เอาเข้า
เอาเข้าต้องใส่ให้น้องดูค่ะ
อ่าฮะ
ให้น้องตรงนี้นะคะ
โอเคแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่คือมันเล็ก
มันเล็กไป
มาก
มันแน่นตรงไหนบ้าง
โอ้โหก็คือแน่นเอว
ตัวนี้ถ้าเราจะขยายเอวเราก็ต้องต่อขอบนะคะต่อผ้า
อ๋อต่อผ้าได้สิฮะ
ที่ขอบแต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้พี่ไปใส่ให้น้องดูข้างในห้องเลย
ได้ฮะได้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาถามมาคุยกับพี่ๆเขาเนอะว่าอาชีพแบบเนี้ย ถ้าใครอยากจะมาลองทำดูนะฮะอยากจะมีอาชีพแบบเนี้ยเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นงานหลักจะต้องทำยังไงบ้างเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวเราออกไปหาพี่ช่างกันนะ พี่ต้องเอาให้มันแบบกระชับเลยอะ ความยาวไม่ตัดแต่ทรง ให้มันดูออกเป็นเดฟๆหน่อย
เอาเป็นกระบอกเล็ก
เป็นกระบอกเล็ก
เพราะว่าถ้าเดฟมัน
โอเคกระบอกเล็กโอ้ฟิตละนี่ยังไงบ้างอะพี่
เดี๋ยวนะ
สรุปตัวนี้นะฮะที่อยู่กับเรามา25 ปีสรุปว่าแก้ไขไม่ได้เพราะว่าตัวขอบกางเกงนะ ของเราอะเหลือไม่มากเพราะฉะนั้น การจะต่อผ้าอย่างอื่นไปเนี่ยอาจจะทำแล้วออกมาแล้วทรงไม่สวยพี่ช่าง ถ้าเกิดผมจะยอมเสี่ยงล่ะเอาผ้าอย่างอื่นต่อเข้าไป
มันไม่สวยค่ะพี่มันเยอะ
ไม่สวยก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกแก้ไปเถอะ
ไม่รู้มันจะไปเผื่อตรงไหนมัน ถ้ามาต่อตรงนี้ก็สะโพกก็ใหญ่ใหญ่ไปด้วย แต่สะโพกของพี่มันได้ไง แต่เอวไม่ได้ มันไม่สวย จะทำดีกว่าหนูว่า
ไม่แล้วไงอ่ะไปทิ้งออกไม่เอามาเสียดายอ่ะไม่อยากทิ้งอ่ะ25 ปีอ่ะ
ให้คนอื่น
จริงเหรอ
บริจาคไง ได้บุญด้วย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ทำไปเดี๋ยวไม่สวยพี่ก็ไม่ใส่อีก
<laughs> อันนี้คือเป็นสิ่งที่เพิ่งนะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คือจะต้องแนะนำลูกค้าใช่ไหม
จ้ะแต่
คือไม่ได้แบบว่า ไถๆมันก็จะเสียอะไรเสียชื่อ
ใช่มัน ทำไปมันไม่สวยมันเสียทรงด้วยแล้วไม่สวยด้วย
อ๋อ อืม
แล้วก็ทำไปก็อาจจะไม่สวยก็ไม่ใส่ใช่ไหมปกติอะ
ได้ครับได้
ทำได้ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวได้ตัวเดียวอะทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งบางอย่างนะฮะที่พี่ช่างเขาก็อาจจะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งซึ่ง ต้องบอกลูกค้านะฮะ เฮียนี่คือเป็นราคามาตรฐาน
ครับโดยประมาณครับผม
อ๋อนี่คือต้องเอา กางเกงเสื้ออะไรมาดูอาการว่ามากน้อยขนาดไหน ครับครับไปละฮะ
ผมบิ๊กซีวิเลศลาดพร้าวชั้นใต้ดินครับ
ร้านโบคนสวยบิ๊กซีลาดพร้าวชั้นใต้ดินเดี๋ยวมาดูพี่เขาแก้ อาชีพแก้เนี่ยพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็พอได้นะพี่
พอได้เหรอฮะ
จ้ะ
แล้วคุณสมบัติถ้าสมมติว่าเราจะมาเป็นช่างแก้เนี่ย
มันต้อง
เราควรจะต้องเริ่มต้นจากอะไรฮะ
ไปฝึกเรียนรู้เยอะเยอะมากถ้าคนไม่เป็น
เรียนรู้นี่คือหมายถึงว่า
นะคะ
pattern ป่ะ
ใช้ pattern ก็ได้แต่มันต้องฝึกนานสำหรับคนไม่เป็น
อ๋อเหมือนกับการเริ่มต้นคือก็ไปเรียนแบบพวก สารพัดช่างไปเรียนศูนย์ฝึกอาชีพไปเรียนแบบการตัดเย็บเบื้องต้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเรียนมันก็ควรจะต้องไปเรียนเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าสตรี หรือว่าต้องเรียนทั้งสตรีและบุรุษ
ค่ะประมาณนั้น ก็ได้หมดนะ
อ๋อได้หมดจริงๆแล้ว pattern น่ะจำเป็นไหม
มัน ไม่รู้เหมือนกันถ้าซ่อมอย่างนี้มันก็ไม่จำเป็น
ทำอย่างเงี้ยต้องผ่านงานตามร้านเสื้อไหม
ถ้าเย็บเป็นเราก็เข้าใจง่ายไงแต่ถ้าเย็บไม่เป็นมันก็ต้องฝึกนาน
อ๋อครับ อ๋อไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ตามร้าน tailor หรือร้านตัดเสื้อ มาก่อน
คือถ้า ค่ะถ้าเราเย็บเป็นอ่ะมีพื้นฐานแล้วมันก็เข้าใจง่าย
อ๋อ ตัวทำงานด้านนี้มากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ8-9 ปีแล้วค่ะ
8-9 ปีก่อนที่จะมาเป็นอาชีพ ออกมาเป็นอาชีพอิสระเนี้ยผ่านการเย็บหน้าร้านมาเป็นช่างตามร้านปะ
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยเหรอ
ตั้งใจไปเรียนแล้วก็ไปฝึกงาน
อ๋อ ครับ
ด้านนี้โดยตรง
ครับ ตอนนี้เอวเรียบร้อย100 บาทหนึ่งเป็นราคามาตรฐาน
ปกติเราประมาณ80ค่ะยีน100แต่อันนี้ของพี่มันเยอะ
อ๋อโอเคเข้าใจละถ้าช่วงนี้เก็บน้อยก็เท่าไหร่ฮะ
120แล้วค่ะ
อ๋อ 120ปกติ เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมา ลองดูนี้ มีการแก้ไขเล็กน้อยนะฮะ หลังจากที่ได้ไปซ่อมกางเกงมาแล้วนะถือว่าผ่านนะฮะผ่านงานประณีตนะฮะแล้วก็ไว ราคาก็จับต้องได้นะฮะ จะให้พี่โบฝากร้านฮะร้านอยู่พิกัดที่ไหนฮะ
สวัสดีค่ะ อยู่บิ๊กซีเอ็มพีเรียนลาดพร้าวชั้นใต้ดินค่ะ
โอเค
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านซ่อมเสื้อผ้าค่ะ ใครที่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบพอดีตัวมาทำที่นี่ได้เลยนะคะรอรับได้เลยค่ะ
โอเค ไปเนาะ
วายค่ะ มีช่างหลายคน
ได้เลยฮะขอบคุณมากนะคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะเพื่อนๆที่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะหาอาชีพเสริมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบ ต้องมีทักษะนะฮะและการฝึกฝนอาจจะต้องไปหาเรียนได้นะสถาบันที่เปิดสอนมันก็จะมีทั้งเสียเงินกับไม่เสียเงินเรียนฟรีก็อย่างพวกศูนย์อาชีพตาม เขตต่างๆหรือถ้าสมมติว่าคุณมีทุนทรัพย์หน่อยก็อาจจะไปเรียนที่สารพัดช่าง หรืออาจจะไปเรียนที่โรงเรียนสอนตัดเย็บเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะมาใช้บริการได้นะฮะที่นี่ร้านโบคนสวยอยู่ที่บิ๊กซีชั้นใต้ดินนะโอเคคลิปหน้าจะมีอะไร จะพาไปที่ไหนจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่านิวมีคลิปใหม่ลงมาแล้ววันนี้บ๊ายบาย